มาเรียนรู้คำศัพท์ J LPT N1 ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อุซึมุกุ ก้มหน้า อุนาซึกุ พยักหน้า มาบาตาคิโอสึรุ กระพริบตา เมโอ ซึบุรุ หลับตา ฮิโตโกโตะซึบุยะกุ บ่นพึมพำ อุตะโอคุจิซึซามุ ฮัมเพลง ซาซายะกุ กระซิบ เคมุรินิมุเซรุ สำลักควัน ทาเบโมโนเดะมุเซรุ สำลักอาหาร ฮอปเปตาโอ ซึเนรุ หยิกแก้ม คุซาโอมุชิรุ ถอนหญ้า 本をめくる พลิกหน้าหนังสือ ฮานาโอซึมุ เด็ดดอกไม้ ฮานาโอซึมามุ บีบจมูก อาชิโอซาซุรุ ถู ขัดขา ยูบิโอซาสึ ชี้นิ้ว โยโกนินารุ เอนตัวลงนอน อาโอมุเกนิเนรุ นอนหงาย อุซึบุเซนิเนรุ นอนคว่ำ อุมะนิมาตาการุ。